สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแพ็คให้เพื่อนเราทำกัน อันนี้เราหยิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าก็เราก็จะหยิบเป็นเออหยิบเป็นอะไรเดี๋ยวคิดออกคิดออก
อันนี้
ไม่เอา หยิบหยิบหยิบไปหมดเลยนะคะ แล้วก็หยิบประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นนะคะ
อืม หยิบ
และก็จะหยิบ อืม จะหยิบอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ จะหยิบ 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 เอาดีกว่า
จะหยิบอะไร หยิบอะไร
เราหยิบเสร็จไปที่กระเป๋าเราก็จะมาแพ็คกันเลยค่ะ เทนะ
อืม
แล้วเราก็จะมาใส่เลยค่ะ อย่างแรกเราจะใส่นี้ค่ะ ก็ใส่นี้ลงไปค่ะ ก็ใส่นี้ไปค่ะ ก็ใส่นี้ไปด้วยค่ะก็ได้ อันนี้พวกเราสั่งซื้อประมาณยี่สิบห้าบาทนะ
จะลงแล้วนะ
นี่ค่ะ แล้วก็จะแปะนี่ค่ะ แล้วมาหยิบดินสอแล้วก็มาเขียนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเสียบกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย